ใครที่ตอนนี้สี่ห้องหัวใจมีแค่คุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ จะมีพลังงานตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ The Star นะคะ พลังงานของคนราศีกุม อัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ Justice พลังงานของคนราศีตุล เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุดิน ราศีกุม แล้วก็ราศีตุลนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ทำไมสี่ห้องหัวใจของเขาถึงมีไว้ให้แค่คุณนะคะ เขาเก็บทั้ง4ห้องหัวใจไว้ให้คุณจริงๆนะคะ The World เนาะ เป็นของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ คนที่รักมั่นคง รักจริงนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมเป็นสองรองใครนะคะ รักแล้วรักเลยเนาะ ไม่เป็นที่1 ไม่เป็นที่2 จะต้องเป็นแค่คนเดียวนะคะ นอกจากเขาจะมีให้คุณทั้ง4ห้องหัวใจแล้ว คุณก็ต้องมีให้เขาเหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนาะ เป็นเดอะซันในใจเขานะคะ เป็นทั้งความหวัง เป็นทั้งความสดใสของเขานะคะ เป็นชะตาที่ฟ้าลิขิตไว้แล้วนะคะ ว่าคุณกับเขาจะต้องได้มาพบเจอกัน มาเป็นคู่กันนะคะ คนที่เก็บทั้ง4ห้องหัวใจของเขาไว้ให้แค่คุณนะคะ ก็คือคนราศีกุม ราศีตุลนะคะ คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่คนเดียวนะคะ แต่เขาไม่ใช่คนหยิ่งนะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดี ถ้าต้องเข้าสังคมเขาก็พูดคุยได้กับทุกคนนะคะ เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ แต่ว่าลึกๆในใจนะคะ เขาชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วก็เป็นคนที่ ซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ ทั้งปากกับใจตรงกันเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่มีลับลมคมในนะคะ แล้วก็ถ้ารักใครก็รักจริงให้จริงๆนะคะ ถ้ารักมาก็รักกลับไม่โกงแฟร์ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แอบมองแอบส่องคุณด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่บอกว่าหึงว่าหวงคุณมากมายขนาดไหน แต่เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าหัวใจของเขามีแค่คุณเนาะ หรือว่าอาจจะแอบหึงแอบหวงคุณด้วยนะคะ พลังงานของควีนถือเหรียญเป็นคนขี้หึงขี้หวงอยู่แล้ว เป็นคนที่ นอกจากจะให้คุณเป็นเจ้าของเขาแล้ว เขาก็ต้องเป็นเจ้าของคุณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของ Justice ด้วยนะคะ ความยุติธรรมความเท่าเทียมเนาะ ถ้าคุณให้เขามาเท่าไหร่ เขาก็ให้คุณกลับไปเท่านั้นนะคะ ถ้าเขาให้คุณเท่าไหร่ เขาก็อยากได้จากคุณเท่านั้นเหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ ตอนนี้ใช้วิธีการสื่อสารกันทางออนไลน์เป็นหลักหรือเปล่า The World นะคะ ยังหมายถึงการอยากมาอยู่ใกล้ๆกัน อยากมาอยู่เป็นคู่กันนะคะ ถ้าอยู่ห่างกันก็อยากมาอยู่ใกล้กับคุณ หรือว่ามารับคุณไปอยู่ใกล้ๆกับเขา The Sun คือชีวิตที่สดใสมีความหวัง อยู่ด้วยกันแล้วชีวิตมีอนาคตนั่นเองนะคะ ตัวเขาไม่สงสัยเลยนะคะ ว่าทำไมคุณกับเขาถึงได้มาพบเจอกัน เขาเชื่อว่านี่คือพรหมลิขิตที่ขีดเส้นไว้แล้วว่าเขาจะต้องมาพบเจอกับคุณแล้วก็มาเป็นคู่กันกับคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้คือคนที่ทั้ง4ห้องหัวใจของเขามีไว้ให้แค่คุณเพียงคนเดียว